สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับนิวที่ช่องของนิวกันอีกครั้งค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะนิวก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์จากราชเทวีคลินิก ตัวที่มารีวิววันนี้นะคะ ก็จะเป็นเซต New Normal ค่ะ งงงงงงงอะไรคือเซต New Normal เขาคือผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมาช่วยปกป้องผิวของเราจากเชื้อโรคทั้งในส่วนของหน้าและมือ มือนี่สำคัญนะคะทุกคนไม่รู้ว่าวันหนึ่งวันเนี่ยเราสัมผัสเชื้อโรคไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าทางราชเทวีคลินิกเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่เรื่องของการรักษานะคะแต่ว่าเขายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์ทั้งดูแลผิวหน้าดูแลผิวตัวนะคะ แล้วก็มีวิตามินต่างๆเนี่ยหลายตัวด้วยกันเลย อะไรต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย และแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจมากๆ เรื่องความน่าเชื่อถือแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ย รับรองได้เลยค่ะ เพราะว่าคลินิกนะคะเขาเปิดมากว่า 40 กว่าปีแล้ว และ product ของเขานะคะ ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายเนี่ยมาเยอะมากๆนะคะ ไว้เดี๋ยวนิวจะหยิบผลิตภัณฑ์ของทางราชเทวีมาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ เพราะว่าแบบมีหลายตัวหลายอย่างมากที่นิวใช้อยู่นะคะ มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่วันนี้นิวหยิบมารีวิวดีกว่าค่ะน่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าเรื่องของเชื้อโรคเนี่ยเราจะมองข้ามไม่ได้นะคะ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนในยุคนี้สมัยนี้นะคะ แล้วเซตที่นิวพูดถึงก็คือเซตนี้ค่ะทุกคน นี่คือเซต New Normal นะคะ ในเซตนี้นะคะก็จะมีเป็นตัว Facial Coating นะคะ Hand Cream แล้วก็เป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ ตัว Hand Cream แล้วก็ Facial Coating นะคะ เขาจะเป็นตัวปกป้องผิวแล้วก็เคลือบผิวนะคะ เพื่อลดการสัมผัสเชื้อโรคต่างๆของใบหน้าแล้วก็มือของเรานะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคซึมเข้าผิวของเรานะคะ ด้วย Skin Shield Technology ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ผิวแล้วเนี่ยยังช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย มาดูวิธีการใช้กันดีกว่านะคะ เริ่มจากตัว Facial Coating นะคะ หลายๆคนถามแล้วว่า เอ๊ะ
ใช้ยังไงคะ ทาตอนไหนลำพังครีมที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือใช้หลายตัวมากๆแล้ว แล้วตอนอันตัวเนี้ยทาตอนไหนคะ
คืออย่างนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราทาครีมบำรุงตามปกติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราตามด้วย Facial Coating นะคะ และตบท้ายด้วยครีมกันแดดได้เลยค่ะ ทาเป็นประจำทุกเช้านะคะ หรือว่าเราจะต้องออกไป ข้างนอกบ้านเนี่ยเราก็ทาตัวนี้ก่อนออกจากบ้านได้นะคะครีมเขาเนี่ยจะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะทาแล้วเนี่ยซึมเข้าผิวง่ายนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทุกคนไม่ทำให้เป็นคราบด้วยนอกจากจะป้องกันแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้แล้วเนี่ยตัวนี้นะคะยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระลดอาการแพ้แล้วก็ลดการอักเสบของผิวหน้าได้นะคะหลังจากที่เราทำทรีทเมนต์หรือว่าทำเลเซอร์ตากแดดจัดๆเนี่ยแล้วหน้าแดงเป็นผื่นนะคะเราสามารถใช้ตัวนี้ทาได้นะคะก็จะช่วยลดการอักเสบลงได้ทันทีเลยค่ะยังไม่พอตัวนี้นะคะยังช่วยเพิ่มให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสพร้อมปรับสมดุลของผิวหน้าของเราได้ด้วยโอ้โห ทั้งช่วยป้องกันฆ่าเชื้อโรคแถมยังช่วยบำรุงผิวด้วยนะคะทุกคนดีงามมากๆตัวต่อไปนะคะจากผิวหน้าแล้วขอไปที่มือนิวบอกแล้วว่ามือเนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่าเราต้องหยิบจับนู่นนี่นั่นอยู่ทั้งวันตลอดเวลานะคะในส่วนของ hand cream นะคะตัวนี้ก็มีคุณสมบัติคล้ายๆกันเลยค่ะก็คือจะช่วยป้องกันแล้วก็เคลือบผิวจากการสัมผัสเชื้อโรคนะคะช่วยเสริมสร้างผิวหนังให้มีความแข็งแรงมากขึ้นตัวนี้นะคะเนื้อครีมเขาเข้มข้นมากๆนะคะนอกจากที่เขาจะช่วยเป็นเกราะป้องกันแล้วเนี่ยเขายังเป็นครีมบำรุงผิวไปในตัวด้วยเวลาที่เราทาเจลแอลกอฮอล์หรือว่าพวกสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคมากๆนะคะมือเราเนี่ยจะแห้งกร้านมากๆวิธีใช้ง่ายมากๆนะคะสำหรับ2ตัวนี้ก็คือสำหรับมือนะคะหลังจากที่เราเนี่ยใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราทาตัว hand cream นะคะเคลือบผิวไปอีกทีนึงนะคะอีกเป็นอีกหนึ่งเกราะป้องกันเชื้อโรคเลยเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยหรือว่าพวกสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยมือเราจะแห้งมากๆตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยมาช่วยเสริมสร้างนะคะให้เราเนี่ยปลอดเชื้อโรคแล้วก็ได้มือที่เนียนนุ่มน่าสัมผัสด้วยค่ะตัว hand cream นะคะเราสามารถใช้ซ้ำได้นะคะตามที่เราต้องการเลยหรือว่าใช้หลังจากที่เราทำความสะอาดมือของเราเนี่ยสะอาดแล้วนะคะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะใครนะคะที่สนใจเซต New Normal นี้นะคะที่จะมาช่วยให้ผิวของเราเนี่ยปราศจากเชื้อโรคแล้วก็ทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะคะก็หาซื้อได้ที่ราชเทวีคลินิกเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ